ตัวนี้พอร์ตจริงนะครับ พอร์ตจริงบนเซิร์ฟเวอร์ ของ Interstellar นะครับ ผม โดยใช้เริ่มสตาร์ทที่ 100 เหรียญนะครับ ตอนนี้เทรดไปแล้วประมาณ 69 นาที ได้กำไร 100% ใช้ leverage 2,000 นะครับ เกตัวใหม่นะครับ ปั่นหลอต แบบโหดๆ เป้าเราอยู่ที่100 หลอตต่อ 1 วันนะครับ ชื่อ EA ว่า Nuclear Bomb นะครับ Thailand นะครับ นี่ฝีมือคนไทย ปั่น rebate ปั่นหลอตฝีมือคนไทย มีหลอด 3 หลอดนะครับ หลอด 100% อยู่ 3 หลอด มีหลอด Margin ก็คือ Margin เนี่ยดูว่าถ้าไว้เช็คสถานะ ว่า Margin ในระบบเนี่ยสามารถออกหลอดออกไม้ได้เพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เขาจะคำนวณที่ Margin เอา Equity ตั้งนะครับ หารด้วย Margin ที่เหลือก็จะได้หลอดนี้นะครับ ถ้าเต็มหลอดนี่แสดงว่าจะเริ่มจะออกไม้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าสีฟ้าไล่มาจนเกือบจะเต็ม หรือ 50% ของ Margin ทั้งหมดที่กินระบบนะครับ ส่วน SL ratio เนี่ย ก็คือผม cut ที่ 100% เลยนะครับ ตอนนี้ cut ที่ติดลบต้องติดลบ 217 เหรียญนะครับ cut 100% ก็สีแดงนี่จะเป็นตัวแถบบอกดอดาวนะครับ นี่ตอนนี้ลบ 22 ก็ติดลบวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ ส่วน TP ผม TP ที่ 1% นะครับ 2.17 เหรียญ ก็ ปื๊ดเต็มหลอดก็ปิดนะครับ แล้วก็ยังบอกสถานะ ตอนนี้ยังอยู่ฝั่ง sell อยู่ที่ 10% ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าการเก็บ Data ตอนที่ปิดออเดอร์นะครับ close นะครับ ตอนปิดไม้เนี่ยมันค้างระบบมันค้างไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ MT5 มันเปลี่ยนแปลง อะไรบ้างหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้เคยได้อยู่ การเก็บสถิติ history ย้อนหลังนะครับ อันนี้ไม่อัปเดตนะครับ Market Close เขาหลอดเนี่ยจะเก็บ Data นี้ต้องเก็บด้วยวิธีอื่นละ มี Max Lot อยู่ Max Drawdown นะครับ ติดลบอยู่40 เหรียญ สูงสุดนะครับ ติดลบ 40.13 คิดเป็น 20% ผ่านไป 71 นาที ยิ่งมีข่าวกระชากหรือหลุดจากแนวนะครับ กราฟวิ่งแรงๆเนี่ย EA ตัวนี้ปั่นกระจายเลยนะครับ ส่วนกรอบ sideway เขาก็จะรอหลุดกรอบเหมือนกันนะครับ จึงจะเล่นออกออเดอร์ โดยผมใช้หลาย ๆ เงื่อนไขในการเขียน โดยใช้ไม่ได้ใช้ indicator นะครับ A ตัวนี้ไม่ได้ใช้ indicator จะใช้การคำนวณ formula เป็นสมการเป็นหลักในการจัดการนะครับ โดยใช้ time frame 1 นาที ถือว่าเร็วที่สุดแล้วใน time frame ของ MT4 MT5 ที่เราสามารถเทรดได้ นะก็ ติดลบ 12 นี่กราฟเช้านี้เอเชียเนี่ย label ก็ไม่ขึ้น จริง ๆ แล้วพอ run ทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างเนาะพอละขึ้นเซิร์ฟเวอร์ไม่เป็นอะไร ช่วงนี้ตลาดเอเชีย เนี่ยครับพอคิด rebate อะไรออกมาเนี่ยค่ามัน นี่เป็น นี่อีเมลผมนะครับตัวนี้ ตรงเลขที่วิ่งคือค่าติดลบบวกลบปัจจุบันนะครับ profit loss ดูว่าจะปิดได้อีกรอบไหมครับ หรือว่าจะโยกปัดขึ้นมาแล้วยกยกแล้วไป ดูว่าช่วงเทรนนี่เรารู้แล้ว ในตลาดจะมี 2 จังหวะคือช่วง trend กับช่วง sideway ดูว่า EA จะมาแก้ปัญหาตรงช่วงเปลี่ยน ช่วงเทรนเนี่ยเราผ่านแล้วช่วงเหลือช่วง sideway ที่ยังเราไม่เห็นในคลิปนี้นะ ว่า EA จะทำยังไง แล้วก็ช่วงที่เปลี่ยนผ่านระหว่างจาก sell เปลี่ยนหน้าเป็น buy นะครับ ช่วงรอยต่อสวิง